หนังสือสอนวาดรูปอบอุ่นหัวใจที่ของแถมเซอร์ไพรส์สุดๆ วันนี้ขอแนะนำหนังสือสอนวาดรูปง่ายๆที่เราเป็นบกเองครับ วาดเล่นเป็นง่าย มันอาจจะดูธรรมดานะ แต่ทุกคนที่ได้ไปบอกว่ามันไม่ธรรมดาแล้วพี่ ทีนี้ไม่ธรรมดายังไง มาดูกันครับ มันก็คือหนังสือสอนวาดรูปง่ายๆสำหรับคนไม่มีพื้นฐานละครับ แต่ก็มีแบ่งหมวดหมู่ให้เป็นข้าวของเครื่องใช้สัตว์น่ารักดอกไม้วิวทิวทัศน์ผลไม้อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เด็ดๆของหนังสือเล่มนี้ก็คือทุกรูปเนี่ยจะวาดได้ในสามขั้นตอนครับ เห็นไหมสามขั้นตอนทุกอัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราร่างไว้ให้ ก็คือเออเราสามารถวาดตามภาพร่างได้เลยนะ สุดท้ายที่เด็ดคือ แถมมากับหนังสือครับ มันไม่ใช่แค่นี้ มันใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แล้วก็มีภาพร่างไว้ ก็ล้อมวงวาดกันได้ คือก็จะวาดง่ายขึ้นเพราะมีภาพร่างไว้ให้ ยังมีหลายหมวดหมู่อีก อย่างเช่น อ่า อันนี้เป็นรูปสัตว์ อันนี้เป็นวิวและอุปกรณ์สิ่งของเครื่องดนตรี ในฐานะบกเล่มนี้เราไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่ว่าคือเราตั้งใจออกแบบเล่มนี้มาเพื่อให้ครอบครัวได้ล้อมวง หัดวาดรูปได้วาดรูปเล่นด้วยกัน แล้วก็เราดีใจมากนะที่ทุกคนที่ได้ไปก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เออมันอบอุ่นหัวใจสุดๆ ก็ฝากด้วยนะครับวาดเล่นเป็นง่าย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ